อ๋อ <laughs> พี่ติ๊งเพิ่งมาขอเวลา15นาทีลงปลาก่อน เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะพี่โอ้เป็นปลาลอกทั้งนั้นเลยนี่
มี F1 รอบ
โหมี F1 ลอกด้วย นะเราได้ชมปลาสวยร้านพี่ติ๊งนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่ให้พี่ติ๊งลงปลาให้ครบก่อน15นาที เข้ามาเจอกันอีก15นาที <laughs> อ๋อพี่ติ๊งมี2ถุงนะเมื่อกี้เพิ่งลงไปชุดหนึ่งถึงว่าขอเวลา15นาที อันนี้คือชุด2 <laughs> โอ้โหชุด2อ๋อ โอ้อันนี้เด็ดเลยอ่ะ ทำไมเขาตัวสั้นหมดเลยอ่ะพี่ ไม่ได้คัดช็อตใช่ไหมพี่ อ๋อเป็นทรงกระชับหมดเลยเนาะไม่ได้คัดช็อตนะครับ แต่เป็นทรงกระชับทั้งนั้นเลย หัวเบิ่มเลยนะ
โชว์ให้ดู
<laughs> นี่พี่เขาลงตู้ให้ดูนะครับขอเวลา15นาทีอีกแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ขอเวลาลงปลาอีกแป๊บหนึ่ง พี่ติ๊งลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนว่าปลาจะเหลือ2ตัว3ตัว <laughs> ตู้ไม่พอแล้วก็ไหมไทยอีกกระป๋องหนึ่งอ๋อไหมไทยส่งแล้ว อ๋อทีนี้ผมจะแจ้งราคานะพอดีเจอพี่ติ๊งด้วย ชุดหน้านี้นะครับเฉพาะชุดหน้านี้ราคา150บาทนะครับ ในราคา150บาทมีลูก F ด้วยนะเนี่ย F2 นะครับลองเอาไปวิ่งตู้ได้นะอย่างเงี้ย เหมือนฐานหัวยุบนะน่าจะมาตอนแรกหัวดีอยู่นะครับ ทรงสี่เหลี่ยมเลยทรงกำฟ้า แล้วก็ถ้า flower horn ทั่วไปก็พอใช้ได้นะครับในราคา150ก็มีตัวนี้นะสวยดี150บาทนะครับ ในราคาเรทนี้นะเฉพาะชุดด้านหน้านะครับ ปลาไม่เกิน3นิ้วนะครับ ทีนี้เรามาไล่ราคาจากชุดด้านใน ชุดด้านในก็เริ่มต้นที่ปลาลอกที่เพิ่งลงชุดแรกเมื่อกี้นะครับ ก็สตาร์ทที่ต่ำสุดคือ200นะครับ200เป็นตระกูลปลาลอกทั้งนั้นเลยนะครับ เหมือนจะลอกเคลียร์หมดแล้วทุกตัวด้วยนะครับลอกเคลียร์ 100% หมดแล้ว ทีนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนเนาะ มาดูได้ในราคา200บาท ร้านพี่ติ๊ง หรือพี่ติ๊กแล้วแต่จะเรียกนะ <laughs> บางคนเรียกพี่ติ๊กบางคนเรียกพี่ติ๊ง นี้ในผมถ่ายให้ดูในงบ200ก่อนนะ ถัดมาเกรดชุดนี้แหละแต่สวยกว่าชุดนี้แต่สวยกว่าตรงนี้ขยับขึ้นมาอีก100นึงเป็น300บาทครับ นี่ ก็คือหัวดีขึ้นพูดง่ายๆ หัวดีขึ้น300บาทครับ มีติดตาขาวมาด้วย ตัวนี้อ๋อ เขาลอกเนื้อขาวนะครับ ก็เลยอยู่ในเกรด300นะเนี่ยทางนี้เลย ตัวนี้มุกละเอียดสวยดี300 บาทนะครับชุดนี้ แล้วก็ถัดมาจาก300เป็นชุด500คือหัวใหญ่เลยนะ หัวใหญ่จะอยู่ที่500 บาท โหมีหน้าลายด้วยเหรอ ลายตาขาวเลย ชุดนี้500นะครับ ก็ไล่ตามเกรดไปนะครับ ทีนี้ถัดมา ก็คือถุงที่2ลงเมื่อกี้นะครับนี่ตัวสวยคัดขึ้นตู้60 600 บาทครับถัดมาคือ600 บาท <laughs> ไม่ขยับเลยตื่นตู้เพิ่งลง ไม่ยอมไปไหนเลยอะ ทรงสั้นกระชับนะครับหรือจะเรียก short body ผมว่าก็พอเรียกได้นะเนี่ยชุด600นะครับเนี่ย อาจจะผมคือปลาเขานิ่งอะเพิ่งลง <laughs> ปลาเขาตื่น ปลาเพิ่งมาเลยนะครับปลาเลยตื่นนิดๆนะครับในชุด600นะครับ อย่างตัวเนี้ยสั้นๆเลย ไม่ขยับเลยเมื่อกี้ตอนลงเห็นผมเห็นหุ่นแล้วนะ สั้นๆเลยนะครับนะ จะเรียก short body ก็น่าจะพอเรียกได้นะครับเรียกได้แหละผมว่านะ นี่ยิ่งตัวนี้นี่ยิ่งดูสั้นเห็นไหมฮะ ชุดนี้600นะครับ short body สั้นๆปลาเพิ่งมา ก็คือนี้ราคาปลาเพิ่งมานะ ผมว่าบางตัวที่เขา ลงตู้นานๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมแจ้งราคาณวันที่ลงนะฮะ ตัวนี้สั้นสวยมาก ตัวนี้เป็นตัวที่เข้าตาเลยนะสำหรับปลาสั้นนะครับ ผมขอมองรายละเอียดให้ชัดเจน ครีบว่ายตะเกียกเหงือก หางสมบูรณ์ครับ ไม่มีตำหนิเลยตัวนี้สั้นสวยมาก ในชุดเกรดเดียวกันนะครับ600นะครับ ในชุดเกรด600อันนี้ตัวยาว ในชุดเดียวกันมีทั้งยาวและสั้นเลยเนาะ อ๋อนี่ยังไม่ได้เปิดไฟพอดีไฟไม่มีหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ในเกรดราคา600มีอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับนี่ โหนี้แดงจัดเลย ทรงกระชับสั้นเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นแดงอย่างเดียวเนาะ แสดงว่าปลาชุดนี้มี2เนื้อนะครับ มีเนื้อแดงมุกกับเนื้อแดงล้วนนะครับ
โอ้แม่งเลยขึ้นปากพี่หรอก
ทรงสั้นเหมือนกันเลย
400อ่ะ400ผมซื้อ400
ทรงตัวนี้ทรงมาตรฐานทั่วไปนะครับทรงยาวปกติหยดน้ำ นี่แล้วก็ตรงนี้พี่เขาลงไว้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ พอมาลงรวมจะเห็นชัดเจนนะครับปลาชุดนี้มีเนื้อสองเนื้อนะครับมีเนื้อมุก แล้วก็เนื้อแดงนะครับ600นะครับชุดนี้ทรงสั้นกระชับ แต่จริงๆพี่ติ๊งอ่ะแจ้งไว้ว่า500 ถึง 600นะ ผมว่าบางตัวจะเป็น500จะเป็นทรงปกติหรือเปล่าหรือตัวที่ว่าอาจจะเป็นเนื้อสีเดียวอย่างเช่นแดงอย่างเดียวอย่างเงี้ยอาจจะ500นะ พี่เขาแจ้งไว้ว่า500 ถึง 600นะครับผมเลยบอกราคาให้เตรียมตัวไว้ก่อนว่า600เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ให้ตั้ง600ไว้ก่อนแต่บางตัวอาจจะถูกกว่า ปลาเพิ่งมาลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่เลยตัวนี้อยู่ที่ราคา800 บาท800 บาทนะครับเป็น flowerhorn แดงขอหันข้างหน่อยสิหนู เอานิ้วขึ้นข้างบนเขาก็ไม่ตามแฮะ นี่เห็นแล้ว พอดีหน้าตู้เป็นรอยเขาเรียกรอยขนแมวรอยข่วนตู้ครับกระจกมีรอยเลยอาจจะไม่ชัดนะครับ800 บาทปลาประมาณ 7-8 นิ้วได้อยู่นะครับ 7-8 นิ้วได้อยู่ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับในราคา800 บาท ถ้าให้ผมแนะนำเนาะ ผมว่าชุดถุง2อ่ะเนี่ย1 2 3เนี่ย สวยนะครับใช้ได้ ถ้าเอาแบบทรงช็อตสวยๆนะผมก็ชอบตัวนี้นะครับ ในราคา600 บาทนะฮะ สั้นมากเลย
เดิมวันนี้ได้หลายตังค์เลย
นี่อันนี้เห็นเริ่มเห็นข้างแล้ว อันนี้กินเรื่องรายละเอียดตัวนะ รายละเอียดมุกสวยรายละเอียดทรงสั้นสวย ตัวนี้ตัวสั้นจริงแต่ข้อหางยาวหน่อย ตัวนี้ได้หัวใหญ่เลย หมดแล้วนะฮะย้ำอีกครั้งก็มี150 200นะครับ150ปลาเล็กด้านหน้าแล้วก็จะ300ด้านนี้ แล้วก็จะเป็นชุด500อันนี้มันเหมือนเทคเลยพี่เนาะ
ลูกเอฟครับ
ลูกเอฟ
เนี่ยเลยขึ้นปากเลยแม่
เต็มขึ้นเข้าตาเข้าหน้าเข้าปากครบหมดเลย
เลยเต็มหน้า ไอ้ตัวนี้น่าจะคู่กับตัวเมียพี่ลงแม่งเลยขึ้นปากเลยนะน่าจะคู่กับตัวเมีย เลยขึ้นปากเลย
อันนี้500นะครับ แล้วก็ชุด600ชุด600จริงๆตัวเนี้ย ก็จัดอยู่ในกลุ่มตัวท็อปเลยนะ ตัวท็อปของชุดนะครับ
มันเลยขึ้นปากไง มันเลยขึ้นเลยแบบตัวเมียไปเยอะ
ผมชี้เป้าตัวนี้1ตัวแล้วกันทรงสั้นแบบ short body หัวใหญ่ตัวท็อปของชุดตัวนี้ตัวที่2นะครับ แล้วก็ตัวนู้นตัวที่3นะในชุดนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ได้มาเจอร้านพี่ติ๊งเพิ่งลงปลาพอดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ
หน่อยไม่ได้เหรอ
ทรงสั้น short อีกตัว
อย่าอีกหน่อยไม่ได้เหรอตัวเนี้ย
นี่อีกตัว
โอเค